สวัสดีจ้าพี่น้องของไปจ้าอาต้อยกระเตรียมอิมฟุงบุกของอาต้อยสมมติรับวัคซีนของอาต้อยนั่นเองจ้าเรียบร้อยแล้วมื้อนี้อาต้อยจะไปรับวัคซีนเข็มที่2จ้ะ เดี๋ยวอาต้อยใส่พี่น้องทายกันเลยเนาะจ้ะว่าอาต้อยจะรับวัคซีนของอีหยังจ้ะมันมีของโมเดอร์นาของไฟเซอร์หรือว่าของไบโอเอ็นเทคเนาะไบโอเทคนะจ้ะบ้านเฮาก็สิเอิ้น BioNTech เนาะให้ลองทายกันเล่นๆจ้ะเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าอาต้อยจะรับวัคซีนของอีหยังลองทายกันเล่นๆก่อนเด้อจ้ะเด้อ กำลังเดินทางไปหาหมอกันจ้ะ
So verlassen.
ไบโอเทค bekommen wir heute.
Bestriedener mit BioNTech.
อาต้อยได้รับมาแล้วเรียบร้อยจ้ะมานั่งรอเบิ่ง อาการอีก10นาทีเด้อจ้ะเด้อเขาจังใส่เมื่อบ้านเนาะ
Alles klar. Obwohl, wenn den dabei hast.
เนาะ อาต้อยได้บาร์โค้ดมาแล้วจ้ะสำหรับที่เฮาฉีดวัคซีนครบ2เข็มเด้อจ้ะเดี๋ยวอาต้อยจะสแกนลงมือถือไว้เวลาเราออกไปนอกบ้านไปกินข้าวหรือไปหาอาหารหรือไปทำผมเนาะอาต้อยสิเอานี่แหละจะไปยื่นเขาเนาะจ้ะก็เอาไปรอเบิ่งติดตามอาการอาต้อยคืนนี้เนาะว่าที่มีผลข้างเคียงหยังบ่เดี๋ยวอาต้อยที่มาอัปเดตอาการให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะเนาะต้อยคือมาอัปเดตอาการหลังจากอาต้อยไปรับวัคซีนเด้อจ้ะก็เบิ่งอาต้อยแกะขนุนไปนำเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวก็นั่งคุยซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เมื่อวานนี้อาต้อยก็ไปรับวัคซีนเข็มที่2มาแล้วจ้ะเยอรมันเขาฉีดเป็นวัคซีนไข้ให้เด้อจ้ะเด้ออาต้อยก็ได้รับของ เข็มแรกอาต้อยได้รับแอสตร้าเซนนีก้าเนาะเข็มที่2อาต้อยก็ได้รับไบโอเทคเด้อจ้ะแต่ผู้ใดได้รับไบโอเทคเข็มแรกเข็มที่2ก็เป็นไบโอเทคเด้อจ้ะเด้อเขาสิบ่ไขว้ให้เพราะว่าแต่ก็ผู้ใดที่ได้รับของแอสตร้าเซนนีก้านี่เขาไขว้ให้จ้ะ ก็อาการโดยรวมของอาต้อยครบ24ชั่วโมงกว่าแล้วเนาะอาต้อยบ่มีอาการหยังเลยตั้งแต่เมื่อวานเนาะอาต้อยก็ซ่อมเบิ่งอาการอยู่จ้ะแต่อาต้อยดื่มน้ำเยอะเลยจ้ะดื่มน้ำเยอะมาก ก็บ่มีอาการหยังที่น่าเป็นห่วงบ่มีไข้บ่ปวดหัวเด้อจ้ะ คืออาการโอเค โอเคทุกอย่างเลยแต่ที่มันเสียอยู่อย่างนึงคืออาต้อยบ่หิวข้าวจ้ะอาต้อยบ่หิว บ่ค่อยหิวข้าวมื้อนี้ ถามว่าเจ็บแขนบ่มันสิมีอาการตึงๆที่เจ็บตรงที่เขาเอาเข็มจิ้มนั่นแหละจ้ะ ว่านก็ได้ถ่ายคลิปมาจักนาทีบุ เพราะคนมันรอเยอะเนาะอาต้อยก็บ่กล้ารบกวนเวลาเขานี่อาต้อยแกะได้ประมาณนี้แล้ว เอาว่างไว้ตรงนี้นะจ๊ะเนาะจะได้เห็น ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆจ้ะเข็มที่2เนี่ยอาต้อยได้รับมาอาต้อยก็ยังบ่วางใจเลยจ้ะอาต้อยเรื่องอาหารการกินอาต้อยก็ยังระวังอยู่จ้ะบ่อาต้อยจะบ่กินเป็นพวกของทะเลเพราะชุดก่อนที่อาต้อยไปฉีดของแอสตรามาเนาะอาต้อยเผลอไปกินของทะเลเนาะ มันขึ้นของอาต้อยมันขึ้นตุ่ม ตุ่มขึ้นที่ตรงที่ฟังที่อาต้อยฉีดวัคซีนน่ะจ้ะเป็นคือพดน้อยๆขึ้น เป็นอยู่ 4-5 มื้อบ่มันคันๆวันที่3มันสิเริ่มคันๆแล้วปลาอาต้อยยังบ่กล้าเสี่ยงเนาะ แต่บางคนกับมีอาการด้วยจ้ะของ ไบโอเทคบางคนไปฉีดก็จะมีอาการปวดหัว ตัวร้อน บ่มีแห้งเด้ออ่อนเพลียเด้อสากคนแพ้เนาะก็สิเป็นลักษณะนั้นจ้ะ พออาต้อยบ่ฮู้นะหรือว่าเป็นบ่ภูมิต้านทานอาต้อยดีหรือว่าอาต้อยเตรียมตัวไปดีอาต้อยก็บ่ฮู้อาต้อยก่อนหน้าที่จะไปฉีดวัคซีนอาต้อยก็ ดื่มน้ำเยอะแล้วบ่กินกาแฟไอ้นี่จ้ะอาต้อยก็งดกาแฟกับชาดำด้วยจ้ะเด้อ อาต้อยก็ดื่มน้ำกินผลไม้ของอาต้อยตามปกติจ้ะ ตั้งแต่วันที่20อาต้อยงดเลยจ้ะกินน้ำเยอะๆกินผักผลไม้กินข้าวที่เฮามักนั่นแหละจ้ะแล้ววันที่ไปฉีดวัคซีนอาต้อยก็กินข้าวเต็มที่เลยพี่น้อง กินไปเต็มพุงแต่แค่บ่ดื่มกาแฟที่มีไอ้คาเฟอีนบ่ก็เอิ้นน่ะแค่นั้นแหละจ้ะแล้วก็อาต้อยก็ต้องงดไปอีก หลังจากวันที่ฉีดวัคซีนอีก4มื้อเด้อกาแฟ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าดื่มน้ำผลไม้เอาจ้ะละอาต้อยก็ยังคือเก่าจะกินนมเปรี้ยวขวดนึงต่อมื้อแล้วก็ยาคู เฮาก็กินไอ้สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเฮาเองนำเนาะจ้ะเนาะแล้วเดี๋ยวสิมาคุยเรื่อง สำหรับคนที่ว่าถ้าเราเป็นโควิดเฮาติดโควิดเราจะดูแลร่างกายเรายังไง อันนี้บ่ยากเลยเด้อจ้ะเด้ออาต้อยขอเว้าไทยนิดนึง อ๋อจะไทยจะเล่าร่วมกันไปโลดนะพี่น้องเนาะ แต่คนที่เป็นโควิดเนี่ยอาต้อยบอกให้เตรียมตัวกันไว้ทุกคนเลยวิกอย่าขาดวิกบ่รับ นะ ขิงผงหรือชาขิงที่เป็นห่อกระดาษหรือว่าเป็นขิงต้มเองก็ได้จ้ะแต่ป่วยนะอาจจะลุกขึ้นมาต้มเองบ่ได้เนาะแต่สำหรับคนที่อยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดเป็นต้มเป็นน้ำเชื่อมเป็นชาขิงน้ำเชื่อมไว้หรือว่าขิงผงก็ได้จ้ะเฮาสิเอาผสมกับน้ำเย็นธรรมดาดื่มก็ได้จ้ะน้ำขวดเฮานี่แต่ต้องดื่มน้ำให้เยอะด้วยจ้ะตอนป่วยเนี่ยอาต้อยแนะนำเลยให้ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ3ขวด บ่หิวก็ต้องดื่มแล้วก็ถ้าผู้ใดที่มีญาติป่วยบ่ต้องไปย้านจ้ะถ้าเฮา บ่ไปสัมผัสเขาโดยตรง บ้านอาต้อยที่อาต้อยเป็นลูกอาต้อยก็บ่ติดของน้าแมวชาแนลเห็นบ่เพิ่นมีลูก3คนนะแล้วแฟนเพิ่นก็อยู่นำก็บ่มีผู้ใดติดจักคนนางแมวก็เป็นผู้เดียว มันบ่ติดกันง่ายแล้วเฮาคนที่เป็นน่ะเฮาต้องระวังยามเฮาไปเข้าห้องน้ำเข้าหยังเฮาก็ต้อง รักษาระเบียบเฮาไว้เนาะต้องมีสเปรย์มีหยังไปฉีดป้องกันไว้หลังจากเฮาฉี่เฮาหยังแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เก็บตัวอยู่ในห้องเดียวจ้ะ แต่ก็ต้องเปิดหน้าต่างรับโอโซน การติดต่อบ่ได้ติดกันทั้งสายลมได้ง่ายๆดอกจ้ะแต่บ่ได้ย้าน คนที่บ่เป็นก็ต้องใส่แมสไว้เพราะคนที่เป็นนี่ถ้าเขาใส่เวลาเขาเหนื่อยนะเขาหายใจลำบากก็จะเอาไปที่บอกให้ คนที่บ่เป็นนั่นแหละต้องใส่ต้องดูแลร่างกายของเฮานำเนาะ วิกวรับนี่ท่าเลยจ้ะท่าจมูกข้อหน้าอกหลังท่าทุก2 ชั่วโมง แต่เขาเป็นนะท่าตลอดเลยเพื่อมันจะได้ช่วยขยายหลอดลมด้วยจ้ะ แล้วก็ต้องมียาแก้ไอที่จริงขิงรสน้ำเชื่อมที่อาต้อยทำไว้นี่มันช่วยได้เยอะเลยเพราะอาต้อยเสมหะมันเยอะเนาะอาต้อยที่กินเทละซ้อนเอามันหวานก็จริงจ้ะแต่บ่ได้บ่มักกาดที่ผสมน้ำเย็นดื่มก็ได้น้ำอุณหภูมิห้องเนาะแต่บ่ดื่มก็น้ำร้อนเฮ็ดได้เบิดละจ้ะ หรือขิงสดแต่ว่าขิงสดบางคนแต่เป็นโรคเป็นความดันก็ต้องระวังเลยเด้อจ้ะนะถ้ากินก็สิมีโทษต่อร่างกายเฮาแน่นิดนึง ดื่มน้ำให้เยอะจ้ะถ้าผู้ใดกินหยังบ่ได้เพราะอาต้อยฮู้แล้วว่าป่วยมันสิบ่หิวข้าวอยู่แล้วก็ให้ คนที่ญาติคนป่วยเนาะดูแลกันจะซื้อซี่โครงไก่หรือว่ากระดูกหมูมาต้มเป็นน้ำซุปแล้วก็ใส่กระชอนตาทีหรือผ้าขาวบางนะจ้ะกรองเอาแต่น้ำมันเด้อ แล้วก็ตอนต้มมันก็ใส่พริกไทยใส่ยังไงมันนัวๆนี่แหละคนป่วยจะได้มีหยังล่ะ มีความแซ่บเนาะนั่นล่ะเฮ็ดแล้วก็เอาใส่แก้วมาให้เขายกดื่มจ้ะเช้ากลางเว้นแลงถ้าได้ดื่มความนี้มันก็ช่วยให้เฮาอิ่มไปได้เด้อจ้ะเด้ออาต้อยสิบอกเด้อ ตอนอาต้อยป่วยอาต้อยบ่ได้กินหยังอยู่3 อาทิตย์อาต้อยได้กินนี่แหละเป็นซุปถ้าบ่มีก็ ยังถ้าผู้ใดอยู่หอ หรือว่าอยู่บ้านผู้เดียวเป็นคอนโดมิเนียมจังซี่ ซุปไก่ซุปหมูบ้านเฮาก็ได้เด้อจ้ะหรือเป็นซุปผักนะจ้ะชงกับน้ำร้อนเลยแค่ไอ้ครึ่งช้อนชาเนาะก็กะเอาจ้ะว่ามันผู้ใดบ่กินเข้มก็ครึ่งช้อนชาหรือช้อนชานึงนะชงกับน้ำร้อนเดือดๆจ้ะแล้วก็ค่อยซดไปคือเฮากินชาอาต้อยเฮ็ดกินดูได้ยามอาต้อยป่วยอันนี้เรื่องจริงจ้ะแต่ว่าเป็นซุปหมูซุปไก่บ้านเฮามันชูรสที่หลายอาต้อยแนะนำถ้าเป็น ผู้ใดสิซื้อเป็นซุปแต่ซุปผักน่ะโอเคอยู่จ้ะซุปผักนี่ก็มีชูรสหรือว่าเป็นซุปผักเจเด้อจ้ะเด้อซุปของเจน่ะเอามาชงดื่มมันก็ช่วยได้เด้อช่วยร่างกายเฮาดีขึ้น ช่วยให้เขาเอิ้นยังมีภูมิต้านทานขึ้นนะจ้ะเด้ออย่านอนรอความตายเด้อจ้ะแต่ผู้ใดป่วยต้องดูแลเจ้าของดื่มน้ำให้เยอะน้ำผลไม้หรือกินหยังบ่ได้อาต้อยก็แนะนำให้กินส้มเพราะตอนที่อาต้อยป่วยอาต้อยกินส้มมื้อละลูก เช้าครึ่งลูกเพราะอาต้อยมันบ่หิวบ่อยากหยังอีหลีก็ต้องมาฝืนกินไอ้น้ำซุปที่อาต้อยว่านี่แหละจ้ะ ชงดื่มเอาเป็นซุปไก่ซุปหมูก็ตางซุปผักในครัวอาต้อยมีหยังอาต้อยก็มาชงใส่แก้วค่อยๆดื่มดื่มแล้วก็เข้าไปนอนเนาะ เพราะต้องดูแลตัวเฮาเองให้ดีที่สุดเด้อจ้ะเด้ออย่าไปหวังให้ผู้อื่นซอยเฮาแล้วอย่าไปโทษรัฐบาลโทษนั่นโทษนี่เพราะว่าโควิดเนี่ยเฮารักษาได้หายด้วยตัวเฮาเองโอเคถ้าถึงขนาดที่หายใจเองบ่ได้เนาะก็ต้องไปหาหมอโรงพยาบาลแล้วถึงขนาดแบบหายใจจนสิตายก็อยู่นี่ถ้า บ่มีปัญหาที่ว่าหายใจเองบ่ได้เขาสิบ่รับให้รักษาตัวอยู่บ้านกันทุกคนจากเมืองนอก พอเขาหัวเป็นเขาสิกักตัวเลยเขาสิดื่มน้ำแล้วคนที่อยู่เขาดูแลเนาะเขาก็สิเฮ็ดซุปส่งให้กินซุปกินหยังไปคอยดูแลกันไปเนาะ เฮ็ดแนวนี้แหละจ้ะบ่ต้องย้านเด้อจ้ะบ่ต้องย้านไอ้ ว่าสิตายบางคนเป็นแล้วก็ย้านคือเราเจ้าของสิตายลูกเดียวอาต้อยเห็นคนเป็นมาเยอะแยะแล้วก็บ่เห็นเขาเป็นหยังเด้จ้ะ ก็บ่เห็นเขาตายเขาก็อยู่ได้ โควิดหายได้ด้วยตัวเองคืออาต้อยว่าเด้อพี่น้อง มีแต่ไข่มีกระชายบ้านเฮาแต่อยู่บ้านเฮาเนี่ยแฮงง่ายต้มดื่มไปต้มดื่มแทนน้ำบ่ต้องไปเชื่อเด้อแต่ผู้ใดสิมาหลอกขายหยังก็ขายยาขายหยังให้น่ะ บ่ต้องไปเชื่อดอกจ้ะ มันก็เป็น คล้ายๆคือหยังล่ะคือเฮากินน้ำชาหรือว่าต้มเป็น ข่านี่ทุบๆๆใส่หม้อต้ม ก็ได้ละแค่นั้นจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้อาต้อยก็สิมาคุยแค่นี้แหละจ้ะดูแลสุขภาพกัน เดี๋ยวจะได้อาต้อยก็สิถ้ามีอาการที่บ่ปลอดภัยหรือว่ามีอาการบ่ดีขึ้นสำหรับอาต้อย ว่ามันเจ็บมันป่วยมีไข้อาต้อยมาอัปเดตอาการให้ฟังกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้อาต้อยก็มาอัปเดตอาการให้ฟังแค่นี้แหละจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก็แล้วจ้ะสวัสดีจ้า